ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ย โอ้โห ปึ๊บ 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 ทีนึง ปึ๊บ ดูแนวที่มันวิ่งหน่อยดูแนวปึ๊บ อยู่ปึ๊บ ใหญ่ ปึ๊บ สวยแหละไม้นี่เหรอวะ ปึ๊บ
ไม่ตื้นหรอกตบมาดิ
ตบปะสินะฟ้องนั่นนะ นะฟ้องขึ้นนะ ย้ำสิ รีบเก็บแล้วย้ำสิ ไม่ตื้อหรอกลึกจะตายห่า ต้องยาวกว่านั้นอีกหน่อย
บอกแล้วต้องพายไปสวนหัว
เออ
ไม่โดนไหมนี่จะโดนไม้ไหน
โอ้โหน่าโดนไม้เนี้ย
ไม่โดนไม้นี่โดนไม้ไหน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปลาตบเปล่าเมื่อกี้พี่ ตบใช่ไหม
ตบป่ะ ตบย้ำ
แต่มันตบเบากว่าไอตอนที่บอกว่าบี
จริง เออนั่นแหละมัน ย้ำแม่งไปเหอะ
เห็น ฟองขึ้น
เออ
ปึ๊ก
อึกเออ
นี่อ่ะ นี่อ่ะ
ย้ำไว้ย้ำสวยสุดพอแล้วพอแล้วพอแล้วนั่นแหละค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น นี่เอาจนได้ โอ้โหบีเอ้ยกู มีห้าตัวนี้มีห้า ตัวนี้มีห้าครับอุ้ยใจเย็นใจเย็นติดแล้วติดแล้วติดแล้วใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวจุ่มคันไว้จุ่มคันไว้ สวยงาม ใจเย็นใจเย็นไต่ใจเย็นไต่ใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าหายให้ให้หางให้หาง อย่าระวังใจเย็นใจเย็นบอกแล้วบอยหาง ว่าแม่งไม่สู้หรอกแม่ง
บอกแล้วมีแรงสู้
ทำได้แล้ว ครึ่งวัน <laughs> โอ้โหเอาจนได้ครับ ปั๊มเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูครับคลิปตบ <laughs>
ปลาตก
ตบตบขี้แตกขี้แตกเลย <laughs> โอ้อ่ะสายถือเลย
บอกบอกแล้วไม่มีแรงสู้หรอก <laughs> มันตบจนหมดแรงแล้ว
ไม่มีแรงสู้หรอกโอ้มันตบจนเหนื่อยแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จครับ หลังจากตบกันหัวทิ่มหัวต่ำ ตบตบกันตั้งแต่ในป่าครับนี่ครับเราไม่กินเราก็ปล่อยไปครับ ว่า ให้เขาไปเลี้ยงลูกต่อปล่อยแต่ปลาไม่ต้องปล่อย gripper นะครับ มีประวัติ <laughs> เพิ่งจะได้ gripper คืน ครับ ให้เขาหายใจหน่อย บ๊อบบ๊อบบ๊อบหน่อย เอาเนี่ยอ้า gripper ออกแล้วก็ประคองตัวเขาไว้ อ่าแล้วก็ประคองตัวหันหัวปลาออกหน่อยหันหัวปลาออกไปนิดหน่อยเออสวยงามว่ะบีนี่ปล่อยปลามันต้องแบบนี้
ขอบคุณครับ
อืมสุดยอด สำเร็จจับมือหน่อย ยอดสุดยอด
ขอบคุณครับ
ครับผม เยี่ยม
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture.